ชมรถตรวจสอบสภาพรถได้เลยนะ มาเลยค่ะคันนี้ค่ะคุณลูกค้า 178 178 นะ กับคันนี้ honda freed 1.5 ออโต้ปี 2012 นะคุณลูกค้าจด 2012 ค่ะ 1,500 ซีซีเกียร์ออโต้ค่ะ และคันนี้ค่ะไม่มี VAT นะคุณลูกค้าไม่มี VAT นะจดทะเบียน ขออภัยค่ะคันนี้ทะเบียนจะระงับวันที่ 1 พฤษภาคม 67 นะทะเบียนจะระงับวันที่ 1 พฤษภาคม 67 นะคุณลูกค้าราคาเปิดที่ 177,000 บาทออนไลน์ราคามาแล้วถ้าได้ราคาได้มากกว่านี้เชิญค่ะ 177,000 แล้วค่ะขณะนี้ราคาวิ่งไปแล้วนะคุณลูกค้าตรวจสอบหมายเลขและราคาก่อนทำการประมูลกันด้วยนะ 197,000 ตอนนี้ให้ราคามาแล้วค่ะ 201,000 203,000 7ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ9ราคาเปลี่ยนแล้วนะ 209,000 ที่ออนไลน์ 211,000 15,000 ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ 215 ที่ออนไลน์แล้วค่ะ 217,000 ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ 21719 แล้วนะสู้ต่อเชิญค่ะ 219,000 221,000 ราคาเปลี่ยนค่ะสู้ต่อ bid ต่อเชิญค่ะ 221,000 ที่ออนไลน์ 221,300 ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ 223,000 คุณลูกค้าสู้นะ 223,000 5,000 7,000 หน้าร้านค่ะ 227 ที่หน้าร้าน 227,000 บาท 227,000 9,000 ที่ออนไลน์แล้วค่ะ
หนึ่ง
229,000 ที่ออนไลน์ 229,000 บาทน้ำหนึ่ง
หนึ่ง
229,000บาทน้ำสอง 231,000 ราคาเปลี่ยนหน้าร้านค่ะ
เปลี่ยน
231,000 บาทที่หน้าร้าน 233,000 ที่ออนไลน์แล้วค่ะ
ออนไลน์
233,000 ที่ออนไลน์ 233,000 บาทน้ำหนึ่ง
หนึ่ง
233,000 บาทน้ำสอง
สอง
233,000 บาทที่คุณลูกค้าออนไลน์5ราคาเปลี่ยนเที่ยวไลน์ค่ะคุณลูกค้า bid ราคาได้ bid เลยนะ 235,000 เที่ยวไลน์ 235,000 บาทน้ำหนึ่ง
หนึ่ง
237,000 ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ 237 ที่ออนไลน์ค่ะสู้ต่อ bid ต่อเชิญค่ะ 237,000 เที่ยวไลน์ 237,000 บาทน้ำหนึ่ง
หนึ่ง
237,000 บาทน้ำสอง
สอง
239,000 ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะอีกสมัยสองไม้เชิญค่ะ 239,000 239,000 บาทน้ำหนึ่ง
หนึ่ง
239,000 บาทน้ำสอง
สอง
239,000 บาทเที่ยวไลน์ป้ายเลข30262สู้ต่อ bid ต่อ
ออนไลน์
41,000 ราคาเปลี่ยนเที่ยวไลน์แล้วค่ะ 241,000 บาทเที่ยวไลน์ 241,000 บาทน้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
241,000 บาทน้ำสอง
น้ำสอง
241,000 บาทเที่ยวไลน์ป้ายเลข30548สู้ต่อ3ราคาเปลี่ยนเที่ยวไลน์แล้วค่ะ 243,000 243,000 บาทน้ำหนึ่ง
หนึ่ง
243,000 บาทน้ำสอง
น้ำสอง
243,000 บาท5ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสู้ต่อ bid ต่อชนะ 245,000 245,000 บาทน้ำหนึ่ง
หนึ่ง
245,000 บาทน้ำสอง
น้ำสอง
245,000 บาทเที่ยวไลน์แป๊บเลข30548 7ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ247ที่ออนไลน์แล้วค่ะ 247,000 247,000 บาทน้ำหนึ่ง
หนึ่ง
247,000 บาทน้ำสอง
น้ำสอง
247,000 บาทเที่ยวไลน์แป๊บเลข30262สู้ต่อ bid ต่อเชิญค่ะ 247,000 บาท9ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ 249,000 เที่ยวไลน์ 249,000 บาทน้ำหนึ่ง
หนึ่ง
249,000 บาทน้ำสอง
น้ำสอง
249,000 บาทเที่ยวไลน์ป้ายเลข30548สู้ต่อ bid ต่อเชิญค่ะ 249,000 บาท 51,000 ราคาเปลี่ยนเที่ยวไลน์นะคุณลูกค้า bid ราคาได้ bid เลยนะ 251,000 เที่ยวไลน์ 251,000 บาทน้ำหนึ่ง
หนึ่ง
251,000 บาทน้ำสอง
สอง
251,000 บาทเที่ยวไลน์ป้ายเลข30262สู้ต่อ bid ต่อเชิญค่ะ 251,000 บาท นับ3ขายค่ะ
ตกลงค่ะเช่า251,000 บาทแล้วค่ะป้าไป30262 30262โปรโมชั่นค่ะ251,000 บาทขอบคุณลูกค้าไหลค่ะ